อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Lycanites Mobs กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมก็จะไปทำการจับไอ้ตัวที่มันเหมือนนกอะนะฮะเหมือนไดโนเสาร์อะแล้วก็เหมือนนกด้วยฮะซึ่ง speed มันวิ่งไวมากนะฮะ แต่ผมต้องเตรียมของกันอะ มันก็คือไอ้ตัวนี้ฮะ ที่ผมจะให้ดูแล้วกันเอากดผิดไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้ มันคือไอ้ตัวนี้เลยนะฮะ มันเหมือนไอ้ตัว raptor เลยวะนะฮะในเกม Ark อะ <laughs> แบบคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องเตรียมเป็นอาหารน่ะอาหารก็คือผมมีอยู่7อันน่ะจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่พอละมั้ง มีปะเนี่ยไม่มีนะฮะ ผมจำได้ว่าผมมีนะ เหมือนจะมีอยู่อีกฮะอยู่ไหนกันไม่รู้เนี่ยผมเก็บเอาไว้อะ ชั้นบนปะ ต้องไปดูฮะ มีปะเอ่ยไม่มีว่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะอ้าวแล้วไปเก็บไว้ไหนวะเนี่ย ที่ผ่ายละ อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ผมว่าชั้นล่าง นี่แหละนะฮะ โอเคมันคราฟแบบไหนเอ่ยแบบนี้นะฮะมันใช้เนื้อเนี่ยเนื้อไก่อะแล้วก็ไอเนื้อไอ้ monster จาก Lycanites Mob นะฮะ โอ้นี่ไง <laughs> อยู่นี่นี่หว่า โอเคเอามาเลยฮะพอละตอนนี้คือแบบเหลือเฟือนะฮะ โอเคแล้วก็ต้องนอนก่อนเพราะว่ามันมืดอยู่ โอเคแล้วก็กดนอนเลยฮะ ยังนอนไม่ได้ นี่เก็บก่อนแล้วกันกระดูก แล้วก็เตรียมเป็นอันนี้มา soul stone นะฮะแล้วก็นอนเลย รอเช้า มันจะเกิดทุกที่นะฮะทุก biome เลย ป่ะ แล้วก็ทำการเรียกนกมาฮะเป็นนกทองตัวนี้เลยไปจับมานะ <laughs> สีทองมันเท่ดี โอเคไป ตามหาฮะตามหาเจ้าไอ้ตัวนั้นละกัน อยู่ไหนฟะเนี่ย ไอ้ตอนนั้นผมเจอเยอะมากนะแต่ว่าตอนที่หาเนี่ยแบบ <laughs> ตอนที่จะจับเนี่ยมัน ชอบหาไม่เจอนะฮะ ตรงนี้มีไหมเอ่ยมีเวลตกเลยเก็บก่อนต้องการเวลด้วยฮะเยอะๆแล้วก็พวกอาวุธนี่ที่ผมถืออยู่อะไอ้ดาบเนี่ยคือเป็นดาบที่ damage แรงแบบสุดๆนะฮะ แล้วก็ธนูด้วยฮะธนูนี่แบบแรงมาก damage มีแต่นกอะนกเต็มเลยตรงนี้เกิดกันเยอะมากนก มีนกอีกแล้วฮะ ไม่มีว่ะ หาไม่เจอฮะจะต้องบินหาต่อไปแล้วกันเฮ้ยมังกรนี่ว่ะ มังกรนี่ยังไม่จับแล้วกัน จับเป็น part นะฮะแล้วก็ตัวไดโนเสาร์ไอ้ตัวเนสซี่อ่ะผมยังไม่จับนะแต่ขอให้จับฮะมันต้องใช้เป็นเนื้อปลาด้วย ต้องไปหาเนื้อปลาอีกฮะ ต้องการเยอะๆเลยเนื้อปลาเนี่ย อันนี้ก็เป็นนกอ่ะ ด้านล่างตรงนี้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อนี่เสือนี่หว่าไม่ใช่นะฮะ มันก็ tame ได้นะเสือแต่ว่าผมขี้เกียจ tame นะฮะมันไม่ค่อยเท่อะตัวมันนะ <laughs> แล้วก็มีไอ้นั่นอยู่หนึ่งตัว ตรงนี้อะ ตรงนี้มีปะเนี่ย มีแต่นกอะ <laughs> นกนี่อยู่แบบทุกที่เลยว่ะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วฮะด้านหน้าเลย โอเค เจอแล้วเจอแล้วรีบเลยรีบเลยฮะ แต่ก่อนนะ ต้องจอดนกเอาไว้ไกลๆ มันวิ่งไวมากฮะ โอเค ลงมาเลย จัดไปฮะ แล้วก็เก็บนกด้วย เก็บไปก่อน เอาเฮ้ย อย่า respawn นะ โอเคฮะ <laughs> นึกว่าหาย มันเห็นผมเนี่ย ยังไม่เห็นอะ มันวิ่งไล่ตีเลยฮะ มาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยทำไมเลือดมันเหลือ4 <laughs> โอ้โห นายมันใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยฮะ จับได้แล้ว อ๋อ มันใช้แค่1ชิ้นเองเหรอ เฮ้ย มันใช้น้อยอย่างวะ นึกว่าจะใช้เยอะ ใส่ soul stone ไปเลย ประมาณนี้นะฮะ มันใช้แค่อันเดียวเองอะอาหารน่ะ โคตรคุ้มเลยฮะ แล้วก็กดตั้ง จะใส่อานให้นะฮะ อานอันนี้ใส่ไปเลย เรียบร้อยฮะ เราได้มาแล้ว วิ่งไวมากอะเนี่ย โอ้แม่ง speed นี่แบบ โคตรไวนะฮะ ถึงว่าทำไมมันตามผมทันนะ มันวิ่งไวนะฮะ แล้วก็โดดได้ด้วย พุ่งได้ฮะ กด X มันจะพุ่งแบบ เข้าไปเลยอะ โคตรเฟี้ยวเลย ไอ้ตัวนี้ เร็วแบบสุดๆนะฮะ แล้วก็มังกร อันนี้คือมันเป็นมังกรที่บินเร็วแบบ มันจะพุ่งไวมากนะ ไอ้ตัวเมื่อกี้นะ โอเคนั่นก็วิ่งเล่นแล้วกัน <laughs> พาแบบวิ่งเล่นนะฮะ ตรงนี้มีแต่ผีตัวนี้ฮะ 1ตัวแล้วก็นก ไปเขตไหนดีวะเนี่ย นั่นก็ไปเขตทะเลทรายดีกว่าไหม เพราะว่าทะเลทรายคือมันมี monster ให้ฟาร์มเวลเยอะมากๆนะฮะ แต่ต้องวิ่งเล่นตามแถวนี้ก่อนละกัน ที่ผมจำได้คือมันสามารถโจมตีได้นะ แบบเหมือนในเกม Ark อะเหมือนพวกไดโนเสาร์ในเกม Ark อะสามารถโจมตีได้นะฮะ ก็คือน่าจะต้องกด ตีพวกนี้ก่อนหรือเปล่า แล้วก็อ๋อนี่ไงนี่ไง มันตีแล้ว อุ้ยโคตรเจ๋งฮะ มันตีได้เนี่ย มันตีเองได้ฮะ โอเค ตีมันกัดมันกัดมัน มันต้องตีก่อน เนี่ย ประมาณนี้ฮะ มันยกมือแล้วก็โจมตีนะฮะ damage 4 ก็ถือว่าแรงกว่าตัว summon <laughs> นะฮะ มันก็แรงอยู่อะ โอเค ตีมันเลย ตีมันเลย เนี่ย เรียบร้อยฮะ แป๊บเดียวแกะตายเลย แม่งเจ๋งมาก โอเค ลงฮะ มา ตัดมาตรงนี้เลยละกัน แล้วก็มาเจอกับไอ้ตัวอะไรเนี่ย หอย มาเจอหอยนะ เดี๋ยวต้องเก็บข้อมูลก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อย เก็บข้อมูลเสร็จสิ้น โอ้โห แม่งหอยตัวใหญ่มาก แล้วก็นี่อะไรเนี่ย เบบี้ อะไรไม่รู้ฮะ เฮ้ย สามารถเก็บข้อมูลได้ด้วย อ้าว มันตีผมนี่หว่า แม่งโคตรดุ เป็นปลาที่ดุมาก นี่ไงล่ะ เรียบร้อยนะฮะ ตายไปเลย เหมือนมีตัวอะไรอยู่ในน้ำ อีกตัวหนึ่งตรงนู้นน่ะ ตีแม่งเลยฮะ มันสามารถ tame ได้ปะเนี่ยไอ้หอยตัวเนี้ยมันโคตรเจ๋งอะเอ้ยผมโดนอะไรเอ้ยผมโดนมันดูดดีกว่าไอ้ตัวในน้ำอะอีกตัวนึงอะ ชิบหายละ แม่งมืดตึ๊บเลยฮะมองไม่เห็น มันชื่อว่า ROA หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บตีไปตัวโอเคเรียบร้อยมันตายแล้วฮะ เฮ้ยมันดูดเข้าไปเลยว่ะ มันโคตรโหดเลยฮะ ถ้าเกิดว่าผมไม่มีเกาะเทพนะผมตายแล้วฮะ ผมว่าน่าจะ damage แรงมากอะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คก่อนฮะว่าไอ้หอยนั่นมันสามารถ tame ได้หรือเปล่าต้องเคลียร์ของโอ้โหของนี่ก็เยอะมาก โอเคประมาณนี้ฮะแล้วก็ อันนี้ก็ต้องทิ้งไปอีกอะ มันไม่ได้ปะ ของมันเยอะเกินไปฮะ นี่ทิ้งไป อันนี้ก็ทิ้งไปด้วยแล้วกันนะทองไม่เอาฮะ กระดูกนี่เก็บไว้ก่อน ประมาณนี้ฮะ ไอ้ flint นี่ก็ทิ้งก่อน <laughs> ไม่เอาแล้ว flint อะ แต่ต้องลองดูฮะมันสามารถ tame ได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือ Beholder นะฮะสามารถ tame ได้ น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์น้ำหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไงอ๋อมันสามารถ summon ได้เลยนี่หว่ามันเขียนว่า summon นะนี่ สามารถ summon ได้เลยเอ้า เจ๋งเลยฮะงานนี้แล้วปลาตัวนั้นคือตัวอะไรเนี่ยอ๋อมันคือตัวนี้ไงที่มันลากผมไปในน้ำ <laughs> นะฮะสามารถ tame ได้ด้วยนะไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูหน่อยสิมัน summon แบบไหน มันอยู่ตรงนี้เอ้ยนี่ไงปะนี่ไง เฮ้ยเราสามารถ <laughs> summon หอยได้เฮ้ยลองดูสิ มันจะเจ๋งหรือเปล่าฮะ spawn ในน้ำเลย summon ในน้ำเลยโอเคประมาณนี้ฮะอุ้ยโคตรเท่ตัวใหญ่มากนะเฮ้ย spawn ตั้ง3ตัวเลยว่ะสุดยอดไปเลยฮะนี่ไง สามารถ spawn ได้นะฮะแบบ spawn ได้เลยแบบไม่ต้อง tame นะฮะ จัดว่าเจ๋งมาก เป็นหอยตัวใหญ่ <laughs> แต่มันไม่รู้ว่าทำอะไรได้ฮะช่างมันก่อนแล้วกัน เอาเจ้าตัวนี้ไปเล่นแล้วกันนะฮะ มา มันชื่อว่า Ventoraptor อ๋อ Ventoraptor เฮ้ยเอาโดน damage มันเป็นสัตว์น้ำไงมันต้องอยู่ในน้ำนะฮะ แล้วก็ตัวนี้คือสามารถ <laughs> วิ่งบนน้ำได้ด้วยอ่ะมันโคตรเจ๋งเลยว่ะ Ventoraptor นะฮะเจ๋งมาก เนี่ยสามารถแบบโดดเล่นในน้ำได้เลยฮะ เฮ้ยไอตัวนี้ไอ แมงกะพรุน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมต้องการเป็นเนื้อปลาจากมันอ่ะมัน drop เนื้อปลานะฮะ เนื้อปลาที่จำเป็นในการ tame เจ้าเนสซี่ด้วยเอาเฮ้ย เดี๋ยวกันนะทำไมยิงไม่โดนอ่ะ เนี่ยกระสุนธนูผมเนี่ยแบบ <laughs> ยิงทีนึงแบบออกแบบหลายนัดเลยฮะแม่งโคตรสุดเลยว่ะไอ้ enchant อันนี้ฮะมันเป็น Naughty Shot นะฮะซึ่งมันเจ๋งมาก โคตรเจ๋งอ่ะ ยิงทุกตัวทีเดียวตายหมดฮะ ยกเว้นบอสนะบอสที่แบบมันเขา fix มาแล้วว่ามันไม่สามารถ one hit one kill ได้ฮะบอสอะ โอเคประมาณนี้เคลียร์แล้วตรงนี้แป๊บเดียวคือแบบเคลียร์เลยมันมีตัวอะไรอยู่ด้านล่างมีชื่อขึ้นด้วย ไปกันเลยเจ้าน้อง Ventoraptor นะฮะ ไป แล้วก็ ไปทางไหนดีทางนี้แล้วกัน สำรวจต่อฮะด้านบนมีตัวอะไรไม่รู้อยู่เฮ้ย creeper นี่หว่าไม่ได้ฮะ มันระเบิดทีนึงตายแน่ฮะ มากัดมาเลยกัดมันกัดมันเฮ้ยตัวนี้มา ตัวแดงนะฮะตัวแดงแป๊ดเลย กัด5 damage ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยกัดไปกัดไฟเข้ามาดิ นี่ตบทีนึงตายฮะ โอเคกินก่อนแล้วก็แมงมุมด้วยอะแมงมุม แป๊บนึงนะ มันผมต้องหาไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวที่มัน drop เนื้อด้วย ไอ้ตัวที่มันเกิดในทะเลทรายอ่ะ ไม่มีว่ะ เอ้ยธนูแม่งลอยมาตรงนี้ <laughs> นะฮะเพิ่งจะแบบ generate นี่มันผีน้ำเฮ้ยอย่ายิงใส่ซีนายเราไปแล้วเพื่อนเราไม่อยู่หรอก มันเสียเวลา <laughs> แถวนี้คือแถวไหนวะเนี่ย ว่าเป็น biome ทะเลทรายที่ใหญ่มากฮะ ผมไม่เคยมาเลยแถวนี้ หรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ฮะ เอาเฮ้ย มีการนี่ด้วยฮะโหลด map เฮ้ยนั่นมันนกไอตัวนี้ก็จับได้นะไอตัวนี้มัน tame ได้เหมือนกันฮะ มันคือนกมันจะเกิดแถวตามเนี่ย biome ชายหาดตรงเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาจับที่หลังแล้วกันนะฮะไอตัวนี้อยากได้อยู่นะมันเท่ดีฮะนก โอเคไปต่อฮะวิ่งไปต่อเลย นี่ตีไปเลยโหซอมบี้เต็มเลยตรงนี้ฮะ มากัดไปกัดไป เข้ามาเลยเพื่อน5 damage โหมันเยอะเกินว่ะมี skeleton นะฮะตรงนู้น ตีมันตีมันตีมันเลย Ventoraptor โดด <laughs> โดดข้ามอะแม่งโดดสูงมากอะโดดแบบข้ามหัวเลยฮะ เฮ้ยตัวนี้มาได้ไงเนี่ย มาเข้ามาเข้ามา ไวเกินนะผมเนี่ยวิ่งไวเกินฮะโอเคซอมบี้ตายไปแล้วแต่ตัวนี้ มาเข้ามากัดไปกัดไป เย้ยตีไม่โดน อุปตีโดนยากอะมันบินได้ไงไอ้ตัวนี้มันบินอะ ไอ้ skeleton อย่าสินายอะ โอ้โหแม่งตีมันตีมันตีมันเฮ้ยตีมันสิ เอามันไม่ตีเอาเฮ้ยเรียบร้อยฮะ เฮ้ยไม่ บังอาจมากบังอาจมากนาย skeleton โห skeleton ยิงแรงมากฮะ ยิงอย่างแรงเลยว่ะ ต้องรอให้ cooldown ในการเกิดอีกนะฮะนี่ไง164 วินาที <laughs> ประมาณสัก3 นาทีว่านะในการ cooldown แล้วก็เดินไปแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ฮะรอรอรอโหแม่งเร็วมาก skeleton แล้วตัวนี้มาสิเข้ามาเลยนะมาเข้ามาเข้ามากำลังโมโหอยู่ฮะตอนนี้โมโหมาก บอกไว้ก่อน ทีเดียวนะอ๋อนี่ไงมันเกิดแล้วฮะ เราต้องการเป็นเนื้อของไอ้ตัวนี้ด้วยฮะโอ้โหตีทีนึงไว้กระต่ายตายด้วยฮะ มันแบบ splash damage ได้ไกลมากดาบอันนี้ enchant มาแบบเต็มนะฮะจัดหนักจัดเต็มนี่ไงล่ะ skeleton โคตรเกลียดอะ เกิดเยอะมากไอ้พวก skeleton เนี่ยมาเข้ามา ตายเองฮะยิงมันก็ตายเองอ่ะเพราะว่าชุดเกราะนี่คือมันมีสะท้อน damage นะฮะผม enchant ไว้ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ต้องการเนื้อเก็บเนื้อมา เก็บเก็บเก็บ โอเคไปต่อฮะ ตรงนี้คือที่ไหนวะเนี่ยไม่เคยมาวะแถวนี้ ลองเดินมาทางนี้ดูแล้วกันเฮ้ยมีไอ้ตัวนี้ด้วยเป็นแมลงฮะ มาเข้ามาเข้ามาพวกนาย ทีเดียวหมดนะทุกตัว แล้วก็ตรงนี้ skeleton กับแมงมุมนะฮะตีให้หมดเลยตรงนี้ฮะ ตีไม่ให้หมดอะ แม่งรำคาญมากตีมันอะไรแมงมุมนั่นแหละสวยแล้วก็ขอตีนายคืนแล้วกันเฮ้ยนี่มันพีระมิดนี่หว่า นี่มันที่เดิมบ้านหรือว่าที่ใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่าจะที่ใหม่ โอเคที่ใหม่ฮะ ต้องเคลียร์ไอ้นี่ก่อน เข้ามาดิโอ้โหทีเดียวตาย <laughs> damage โคตรแรงอีกตัวหนึ่งฮะตรงนู้นเฮ้ยไม่โดน นี่ไงเรียบร้อยฮะให้แค่ one shot one kill ไปเข้าไปเลย มันมีอยู่นี่ไง ขอตีหน่อยสิ25 damage แรงอยู่นะ แต่ต้องลงแบบดีๆฮะ กลัวจะระเบิดจังเลยเนี่ย เฮ้ยแป๊บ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  ผมต้องเคลียร์เอาบล็อกนี่มาไม่งั้นคือมันจะกระเด็นใส่ไอ้ตรงนั้นไอ้ตัวเหยียบ <laughs> นะฮะ เอาของทิ้งก่อนโอ้โหของนี่แบบเยอะเลยนะอันนี้ไม่เอาฮะ skill มันอะเฮ้ยมันเกิดมาอีกแล้วอะ มาสินาย แม่งรำคาญเหรอเสียงนายโคตรรำคาญเลยฮะ แต่แป๊บนึงนะ โอ้โหที่เก็บมาทำไมเนี่ยไอ้บล็อกอันนี้ มาเอาไม่เอาอันนี้ทิ้งไปแล้วกัน <laughs> เอาเนื้อหมูทิ้งไปแล้วฮะ โอเคลงไปเลยโอ้โหมาอีกแล้ว <laughs> มันเกิดมาอีกแล้ว What the จริงอะไรนะนายรำคาญ ขี่ลงไปฮะ ต้องขุดแบบดีๆแล้วก็ทำลายไอ้แถบนี้ทิ้ง <laughs> แล้วก็เปิดกล่องเลยเฮ้ยนี่มันทั้งหมด enchant โอ้แต่ว่า enchant กากๆวะ <laughs> ไม่เอาฮะ มัน enchant ได้แบบห่วยมากอ่ะอันนี้ เฮ้ย banshee banshee แป๊บนึง นี่เก็บก่อนฮะเอาตัวนี้เก็บก่อนมัน spawn มา โอ้ยรำคาญเสียง banshee นะฮะอะไรวะเนี่ยมาสิมาสิมาสิเธอมาสิ แต่ว่าตบหน้าเลยฮะมา ตายยังน่ะยังไม่ตายเลยป่ะเนี่ยเฮ้ยมี2ตัวเหรอ มี2ตัวเลยป่ะเนี่ย โอเคมาขอเก็บก่อนละกัน crafting rune อยากได้อันนี้ ไอ้ที่เก็บไปเอา <laughs> อะไรฟะเนี่ย อีกกล่องนึงอะตรงนี้ฮะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้ banshee เนี่ย โอ้ยนี่ก็มาฮะเฮ้ยนายมาได้ไงเนี่ยนี่ไง มายิงแม่งเลยฮะผมไม่สนละ แม่งมันตีไม่โดนไอ้ banshee มันทะลุบล็อกได้ฮะ มาโผล่มาโผล่มาโผล่มา แม่งเอ้ย มาสินี่ยิงรัวๆแม่งเลยฮะ <laughs> เฮ้ยมี diamond ด้วยว่ะเอาฮะเอาต้องการอันนี้เก็บไปเลย เอา ใส่ไป มาเก็บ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  แล้วก็อีกกล่องนึงตรงนี้อ่ะ ก็แบบเดิมเหรอ อันเดิมฮะกล่องเดิมอันนี้ก็มีเป็นอานต้องเก็บอะอานอะ เอาอะไรทิ้งดีนะ เอาเป็นทรายทิ้งแล้วกัน เฮ้ยแต่ว่าบล็อกนี่เอาไว้ต่อตัวขึ้นดิ เอามาก่อน เอาหนังเก็บไปเพราะว่าหนังคือไม่จำเป็น อุ้ย crafting rune อีกแล้ว เอาเป็นแท่ง blaze เก็บแล้วกัน แล้วก็เฮ้ยนี่มันเกาะม้า diamond มันสามารถใส่เกาะม้าได้ฮะไอตัว Ventoraptor อะ สามารถใส่ได้ด้วยนะ เกาะ diamond โอเค มาต่อตัวขึ้นไปแล้วฮะ ขึ้นไปกันดีกว่า เหมือนจะมีเสียงตัวไอ้นั่นอีกแล้ว มันเกิดมาแบบบ่อยมากไอ้ตรงในเนี้ย ในพีระมิดเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ วางแบบนี้ไอ้บล็อกไม่พอว่ะเอ้ยมีบล็อกอยู่ มา ไปฮะ โอเค เอ้ยมันโดดสูง โอเค skill buff ผมหมดแล้ว แม่งมาอีกอะ นี่ไง <laughs> one shot one kill กันเลยทีเดียวนะ จะต้องกินเค้กก่อน เค้กนี่เพิ่มอะไร เพิ่ม speed นี่หว่า ไม่ใช่ดิ มันจะมีอันนึงที่มันเพิ่มกระโดดสูงอ่ะ อันนี้ป่ะแฮมเบอร์เกอร์ เพิ่มอะไร ไม่ใช่ มัน absorption ซุปป่ะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นซุปนะฮะ เพิ่มกระโดดสูง โอเค โอ้โห ของ drop เต็มเลย <laughs> drop เกลื่อนกลาดมากฮะ โอเค เราไปกันดีกว่า จากตรงนี้ ไปผจญภัยกันต่อ เฮ้ย อย่าตามมาสินะ <laughs> เรียบร้อย โอ้โห ตรงนี้แมงมุมเต็มเลย แล้วก็มีไอ้ตัวนั้นด้วยฮะ มันจะปานี่ใส่ มาสิ มาสิ ขอตีแล้วกันนะ กัดมันเลย Ventoraptor กัดมัน กัดมัน เฮ้ย มันเป็นโดนซอมบี้ <laughs> มันปาไปโดนซอมบี้ฮะ โอเค ช่างมันแล้วกัน ไปดีกว่าวะโอ้แม่งปามาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวต้องใส่เกาะนี่ฮะ ใส่เกาะม้าให้แล้วกัน ใส่ไปเลย เรียบร้อยฮะ อุ้ยโคตรเท่เลย แม่งสีแบบเหมาะกันมากฮะ สีแม่งกลืนกันเข้าไปเลย โอเค ไปแล้วอึดขึ้นแล้ว นกนะฮะ <laughs> นกอะไรนะ ไอ้ raptor นะ แต่ว่ามันก็เหมือนนกนะ แล้วก็ skeleton โอ้โห ไม่อยากเข้าใกล้อะ skeleton อะมันยิงแรงเกินอะ ไปแล้ว วิ่งไปเลย speed run นะฮะ เฮ้ยเวลเวลเวลเก็บเวลก่อน <laughs> ต้องการเวลด้วย โอ้เวลตกกันเกลื่อนแล้วตรงนี้ ตรงนู้นมัมมี่ดีกว่า เราไปก่อนฮะ แล้วก็เฮ้ยทำไมมันคุ้นๆอย่างเลยตรงนี้ แถวเนี้ย มี waystone นะฮะ โคตรคุ้นอะหรือว่านี่ไงล่ะ ว่าแล้วทำไมถึงคุ้น ตรงที่เราเจอเจ้าเนสซี่เนี่ยว่ะ <laughs> นะตรงนี้โอ้ย อ๋อมันเชื่อมต่อกัน อ๋อมันเป็นทะเลทรายใหญ่เลยนี่หว่า โอเคฮะ นั่นก็จอดก่อนจะฟาร์มเจ้าแมงกะพรุนฟาร์มเนื้อปลา มันมีไอ้ผีน้ำด้วยเอาตาย <laughs> น่าเตียวตายแล้วฮะแล้วก็ไอ้ผีน้ำนี่ มันตีไม่ถึงอะมันบินได้อะ เอาธนูยิงแล้วกัน จบโอ้โหเยอะเลยว่ะในน้ำนี่ แป๊บเดียวฮะไอ้ธนูนี้เคลียร์แป๊บเดียว เฮ้ยใครตีหลังเอา <laughs> ซอมบี้ตีหลังตายแล้วฮะโดนไอ้เนี่ยสะท้อน damage มาจะขอทำการไปดำหาเนื้อปลาก่อนมัน drop ในน้ำเนี่ย เก็บมาเลยฮะเก็บเวลด้วยต้องการเวลเยอะๆเลยนะฮะ แต่ว่าเวลเราคือ43แต่ว่ามันใช้เวลในการ enchant อะเยอะมากๆฮะ โอเคตรงนู้นอะไรเนี่ย อ๋อซอมบี้นะก็ทดสอบกับซอมบี้ดิอันนี้ skill ของค้างคาวโอ้โห damage 2โคตรกระจอกเลยว่ะ ทำไมมันยิงใส่เราคือแบบ damage โคตรแบบโคตรแรงอะ ที่เรายิงใส่ตัวอื่นคือ damage เบามาก มันไม่แฟร์เลยฮะ เดี๋ยวขอฟาร์มสักเล็กน้อยแล้วกันแถวนี้ ฟาร์มไอ้แมงกะพรุนเนี่ยมันเกิดกันเยอะมากฮะ ต้องการเนื้อปลาเพื่อไป tame เจ้าเนสซี่นะ มา แต่ต้องล่อออกห่างอะ ผมจะไม่ยิงนะเพราะว่าถ้าเกิดยิงนี่อาจจะไปโดนเนสซี่ไอ้นี่อะไรเนี่ยอ๋อผีน้ำเวล4 <laughs> นี่หว่า เดี๋ยวต้องล่อมันเฮ้ยมันมาเลยว่ะ มาเข้ามาเข้ามา ผมมาจับผมอะ แต่ก็แล้วไงเราอึดมาก เราโคตรอึดตาย drop ป้าเนื้อปลาเนี้ยมัน drop เนื้อปลาด้วยเจ๋งไปเลย แล้วก็เนสซี่ ยังอยู่ดีมีสุขนะฮะ แล้วก็อาหารในการ tame ของมันก็คือมันชื่อว่าAQ อันเนี้ยอควานะฮะ เดี๋ยวก่อนต้องพิมพ์ก่อน อันนี้ไง นี่ฮะ มันต้องใช้เป็นเนื้อปลาเป็นแบบย่างเลยนะเป็นเนื้อปลาย่างในการ craft เป็นเนื้อ aquatic นะฮะ แต่ก็ต้องฟาร์มอะต้องฟาร์มอีกเยอะเลยฮะ เกิดอีกปะเนี่ยไอตัวนี้มานี่หว่า มาเข้ามาบล็อกไว้ฮะ สะท้อน damage ไฟกลับไป มาตีมาตีมา ตีมาก็เจ็บเองอ่ะนี่ไงล่ะแล้วก็ซอมบี้ฮะซอมบี้ฮัส มาสินาย โอเค มาตีมาตีมา โดนสะท้อน damage นี่ไงล่ะเรียบร้อย ต้องรอให้พวกนั้นเกิดไอตัวแมงกะพรุนน่ะนะฮะ แล้วนี่มันเดินมาทำไมเนี่ย Ventoraptor เฮ้ยเนี่ยมันเกิดแล้วนี่หว่า แต่ว่า creeper ต้องฆ่าทิ้ง อุ้ยระเบิดเกือบไปละ เฮ้ยมันเกิดอีกแล้วไอ้ตัวนี้ผมมันกระตุกเมื่อกี้คือมันเกิดแน่ๆมันเกิดบ่อยในตอนกลางคืนในพวกนี้ไอ้แมงกะพรุนนะ ไปฟาร์มเลยฮะรีบฟาร์มเลย ผมน่าใส่ไอ้ Depth Strider ว่ะ ผมมีฮะไอ Depth Strider แต่ว่าผมใส่อันอื่นแล้วไงไอรองเท้าอ่ะ มันก็เลยใส่ทับกันไม่ได้ <laughs> นะฮะ มา เจ้าแมงกะพรุน เข้ามาเลยเพื่อนเวล2นะฮะไอตัวนี้ แต่ก็งั้นๆแหละเวล2อ่ะ อยากเจอสักเวล50อาจจะมีหรือเปล่าฮะ เนี่ยแป๊บเดียวตายฮะดาบนี่คือมันโกงมากเป็นดาบปราบบอสเลยดาบนี้ฮะ drop ปะเนื้อปลาเอาไม่ drop เหรอ หรือว่าจมน้ำหรือเปล่าอันนี้เก็บก่อน เก็บเวลนะฮะ ตรงนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันมีแต่เวลอ่ะ เฮ้ยผีน้ำ <laughs> ผีน้ำสีใหม่นะฮะ เป็นขั้นอัปเกรด เฮ้ยซอมบี้ มาจากไหนวะเนี่ย โอเคถอยไปก่อนนะฮะถอยไปที่เดิมแล้วกัน ถอยไปที่สว่างเพราะว่ามันเกิดแถวมืดๆกันในพวกนี้ โหว่ายน้ำช้ามาก วางไอ้นี่ทิ้งเลยฮะ มีเกิดอีกไหมไอ้แมงกะพรุนอะจะฟาร์มเนื้อเฮ้ยอ้าวด้านหลังเข้าฮะตีมัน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 เรียบร้อยฮะก็ damage แรงอยู่นะ เจ้านี่ฮะ โอเครอให้มันหิวเลือด <laughs> โอ้แต่ก็โดนตีมันหนักอยู่นะหนักหน่วงมาก นะฮะ ตรงนี้เป็นซอมบี้อยู่ ตรงนี้ก็ซอมบี้เหมือนกันนะฮะเฮ้ยเอาหนอนนี่ว่ะแต่ว่าหนอนนี่คือสามารถ tame ได้นะหนอนเนี่ย มันต้องใช้อาหารของมันในการ tame มาหนอนเนี่ย จะขอดูก่อนแล้วกัน มันคือหมวดหมู่ตัวอะไรฮะอันนี้ไม่น่าใช่วะ อันนี้คือหมวดหมู่ของแมลง อันนี้ก็ไม่ใช่อ๋อ worm นี่ไง นี่ฮะมันต้องใช้ worm อันนี้ในการ tame มันอะเป็นอาหารของมันนะฮะ โอเคนั้นก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันไอ้ตัวนี้ ค่อย tame โอ้โหแบบจะ tame หลายตัวเนี่ย <laughs> มีหลายตัวให้หน้าแบบหน้า tame มากฮะใน mod นี้ พิมพ์ไปก่อนแล้วกัน worm เอาเฮ้ยสะกดผิดนี่หว่า ไม่ใช่แต่ก่อน ต้องเป็น W O R M หรือเปล่าโอเคฮะนี่ไง อ๋อมันต้องใช้อันนี้ในการ tame ใช้ไปด้วยกระต่ายย่างเลยนะ แล้วก็ไอเนื้อไอตัวนี้นะ แล้วก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเนื้อกระต่ายคือมันก็หายากอยู่อะ เดี๋ยวเราค่อยมา tame นายแล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเอ้ยนี่ไงมันเกิดแล้วไอ้แมงกะพรุน แป๊บหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็มา เอ้ยโอ้โหมาสองตัวเลยมาสิมาสิตีมาเลยฮะ มา5 damage กัดไปกัดไปกัดเข้ามันกัดมันกัดมันกัดมันนั่นแหละ กัด4กัด5 damage นะฮะก็ถือว่าแรงอยู่ โอ้แม่งลุมเหรอลุมเหรอเพื่อนฮะมาสิมาสิ เฮ้ยนี่มันเวล2มันอึดกว่าชาวบ้าน <laughs> มันเวล2แล้วโอ้โหแม่งเกือบตายเลย Ventoraptor แต่ก่อนเราขอคิวไว้นี่ก่อนกิน buff แป๊บหนึ่งนะ มา buff damage ฮะ ทีเดียวแน่นอนนี่ไงเรียบร้อย drop ป้าเนื้อปลา โอเค drop มาเก็บมา ผมอัดคลิปมากี่นาทีแล้ววะเนี่ยผมว่านานแล้วฮะ เริ่มเหนื่อยแล้ว โอเคนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ฮะ ก็ถ้างั้น สำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย